ข้ามขั้นเลย อันนี้ได้มาเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะ อันนี้เขาแถมมา Fusion Art หนึ่งซองจาก B2S แฟชั่นนะ เห็นมีขายอยู่ก็เลย จัดมาสิบซองจริงๆเรามีกล่องนะ เอามาดูฟิวชั่นของแถมกันเลยดีกว่า ว่าได้อะไร อันนี้ไม่ไม่ไม่เคยซื้อด้วย Fusion Art มันมันมันมีอะไรก็ไม่รู้ ต้องเป็นมิวแหละมั้ง ชิโนกัจชา ไม่มีอะไรพิเศษเลยวะ วานิโนโกะ อีวาก ประกายแสงของคามิซึเระ โอ้โห โกโนโกโลเนีย จบข่าว ไม่ได้อะไรเลย แถมมาไม่มีไม่ ไม่เห็นได้เรื่องประกายแสงของคามิซึเระ อ๋อ ไม่ได้ใบพิเศษเลย อ่ามาลุ้นดอนกันดีกว่า ดอนดำดอน อี เอ็กซ์ อะไรก็ได้ดอนดำดอนดอน เอส อาร์ ไปเลย หวังไปให้สูง โอ้โห วืดไปแล้วหนึ่ง ปัปโป เดลวิล โฮรูโด จดหมายให้กำลังใจ คามิงโก้ ไปแล้วหนึ่งซอง เหลือของดีไว้ให้เราหรือเปล่า <coughs> โอ้โห ไม่มีเว้ย ซูโบซูโบ โคมาทาน่า โยกิลาส มักเกียว ลูน่าโทน สองซอง เอ็นล้วนมาแล้ว คอมมอน อันคอมมอน <coughs> วิบวับ ขออลังการไปเลย กรอบดำแล้วน่าจะเป็นอิโตะคังงิ คิบาเนีย แคปไซจิ กุการุจา กับอาร์มั้งกับอาฟึบ โอโมดากะ มาซ้ำอีกแล้ว การ์ดอา การ์ดอาเทรนเนอร์ โอ้ ดวงเราจะเป็นยังไง เช็คดวงหน่อย ทีเด็ดหน่อยเฮ้ย วิบวับมาอีกใบ นามิอิลุกะ พาวเดียอูป้า ซีบีบิว ฮากาด็อก อ่าอีกมั้ง ครับอาธาตุ พลังจิต เนนดอล เนนดอล สีมันสวยดีเหมือนกันนะมันทองทอง แต่ไม่มีใครใช้ มา อันนี้ไม่ได้เลือกด้วยนะพนักงานหยิบให้ สาขานี้ ไม่ได้หยิบเอง น่าจะขอเลือกซะหน่อย ทีหลังขอเขาเลือกดีกว่า มือทอง มันจะมีอะไรเด็ดๆ เอ อาร์ อุมาซูน โบกุเร คิริคิซัน ทันแบ เป็น เอ อาร์ เอ อาร์ อะไรวะ เขียวๆ ฟึบ เอ้า นก พีเจียน จะพอได้นะใบนี้ แต่ว่ามันก็สู้ไอ้นก อันพีเจียดไม่ได้ พีเจียน มันระดับสองเนี่ย ได้ เอ อาร์ มาใบก็ ดอนนี่ไม่เคยได้เลยฮะ มีลุ้นมีลุ้น จิกุซากุมะ กามากาลุ ลิน สนากิลาส รีเวนจ์พัน ก็การ์ดอยู่ คารามาเนโล นึกว่าจะเป็น A อง เอ อาร์ เห็นเทาๆเหมือนกัน ไม่ได้ เอส อาร์ มาทีวะ เอ ดอนดำ ดอนทองเลยก็ได้ครับ มีไหม มีวิบวับไว้ ชิบิชิราซึ โฮรุบี เฮ้ย น่าจะประหลาดแล้วล่ะ โทเกปี ฮาราบาลี เฮ้ย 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 อะไรวะ อาร์ อาร์ เฮ้ย อาร์ อาร์ อะไรวะเนี่ย เป็นประกายแสง ฟึบ ดอน อ๋อ ได้ดอน นี่ใบละร้อยห้าสิบได้ไหม อืม นะ ได้ดอนไปยังโอเค จะขอดอน ดอนหนักกว่านี้ได้ไหม ดอน อี เอ็กซ์ เดี๋ยวค่อยปล่อย ดอนดำ อือหือ เหนียวหนึบ มีหรือเปล่าไม่รู้ ซูพิคา ดารุมะกะ โนตพาร์ท เอฟี่ ไม่ใช่อะ เอ้ย เอ อาร์ ว่ะ ด้าน ฟึบ เอ อาร์ ฮัสซัม ตัวอะไรวะเนี่ย อ๋อ ไอ้ตะกแตน ตะกแตนแดง เออ ได้ เอ อาร์ มาสามใบ เอ อาร์ สองใบ อาร์ อาร์ หนึ่งใบ ก็ดีได้ดอน ฮัสซัม เจ้าตะกแตน ตำข้าว ล่างอัปเกรด มา อีกสองซอง เอส อาร์ เอส อาร์ เอ อาร์ ลิซาดอน ไม่น่ามี ไม่มีแล้ว โบจิ โนโซโนอุสะ ทิวโท กามาเกโลเก ชิบิรูดอน สองสุดท้ายนะฮะ เดี๋ยวเราเปิดกล่องต่อเลย พรุ่งนี้ รอวันที่สิบเดือนสิบจะซื้อใหม่เพิ่ม เหมือนจะไม่มี โอมาคาโอมาโอทามาโร เอเลซัน มิตสึอันนี่ ทิวทา ทิวลาทิส กัดอยู่ เฮลกา หน่อย อ่า เราก็ได้ ดอนมาจนได้ครับ แต่เป็น อาร์ อาร์ ได้ เอ อาร์ สองใบ อันนี้สิบสองนะ โอเค ไม่เลี้ยว ในพิเจียนกับฮัตซัม เนนดอล การ์ดอาร์กับ โอโมดากะ การ์ดซัพพอร์ต โอเค